ตัวเทพฟุตบอลวันนี้ขอเสนอ ห้า นักเตะที่เกิดผิดยุค เพื่อนๆเคยได้ยินสุภาษิตไทยที่กล่าวไว้ครับว่า แข่งเรือแข่งพายแข่งกันได้ แต่แข่งบุญวาสนานั้นไม่อาจแข่งกันได้ แน่นอนครับ แม้จะเป็นสุภาษิตไทย แต่มันก็สามารถนำไปใช้ได้ในทุกบริบทของทุกคน โดยเฉพาะอย่างยิ่งอาชีพนักฟุตบอล ที่เราจะได้เห็นว่าบางคนก็มีฝีเท้าเข้าขั้นยอดเยี่ยม แต่เขากลับไม่ได้รับการยกย่องนัก หรือไม่ก็แทบไม่เคยติดทีมชาติเลย ซึ่งก็เป็นเพราะว่านะครับ แม้ว่าคนคนนั้นจะเก่งแค่ไหน แต่ดันมาเกิดร่วมอยู่ในยุคกับคนที่เก่งกว่า และลงเล่นในตำแหน่งเดียวกัน โดยคลิปนี้นะครับ ตัวเทพฟุตบอลจะพาไปย้อนดู ห้า นักเตะฝีเท้าขั้นเทพ แต่ดันเกิดมาผิดยุคผิดสมัย จนไม่อาจก้าวขึ้นมามีตำแหน่งในทีมชาติได้นั่นเองครับ เริ่มกันที่คนแรก โยฮันมิกู ทีมชาติฝรั่งเศส ว่ากันว่าชายที่ชื่อโยฮันมิกูนะครับ มีพรสวรรค์ในด้านการเป็นจอมทัพปั้นเกมรุก ที่โดดเด่นไม่ได้เป็นรองใครในช่วงยุคสมัยที่เขาโลดแล่นอยู่ในสังเวียนหญ้า หลังจากที่เขาเติบโตมาในระบบเยาวชนของสโมสร อาร์ เอส คานและก้าวขึ้นสู่ทีมชุดใหญ่ โดยมีภาระหนักก็คือการต้องช่วยทีมสู้ศึกในลีกรองของประเทศฝรั่งเศส แถมยังต้องมาเป็นตัวแทนของอดีตจอมทัพของทีมที่เพิ่งย้ายออกไปอย่างซินดินซีดาน แม้จะดูเป็นงานหนักสำหรับมิกูในวัย สิบเก้า ปีในตอนนั้น แต่เขาก็สามารถช่วยให้ต้นสังกัดนั้นนะครับเลื่อนชั้นกลับมาสู่ลีกเอิงได้สำเร็จในปีเดียว ด้วยทักษะเรื่องการจ่ายบอล การเลี้ยงบอล ครองบอลแน่น แถมการอ่านเกมที่เฉียบขาดเกินวัย โยฮันมิกูช่วยให้คานจบอันดับที่ หก ในปีแรกที่เลื่อนชั้นกลับมา จนคว้าตั๋วไปลุยในศึกฟุตบอลยุโรปถ้วยเล็ก และจนในที่สุดแล้วนะครับ เมื่อสโมสรคานเล็กเกินไป เขาจึงได้ย้ายมาอยู่กับชิลงแดงบอกโดในปี หนึ่งเก้าเก้าหก ซึ่งการย้ายมาบอกโดในเวลานั้นนะครับ มีบริบทเหมือนกันนะครับกับตอนที่เขาก้าวขึ้นสู่ชุดใหญ่ของคานเพราะเป็นการย้ายมาเพื่อทดแทนตำแหน่งของซินดินซีดานที่ย้ายไปโลดแล่นในอิตาลีกับสโมสรยูเวนตุสตลอดเวลา สี่ ปีที่เขาค้าแข่งกับบอกโด มิกูพัฒนาฝีเท้าขึ้นมาอย่างยอดเยี่ยม จนกลายมาเป็นกำลังหลัก และพาทีมคว้าแชมป์ลีกเอิงกับเฟรนช์ลีกคัพรายการละครั้ง จนกระทั่งในปี สองพัน เวทีลีกเอิงก็ดูเหมือนจะเล็กเกินไปเสียแล้วครับสำหรับนักเตะฝีเท้าอย่างเขา และจากนั้นมานะครับมิกูก็ย้ายไปอยู่กับปาม่าทีมดังในลีกอิตาลี โดยช่วงแรกก็ยึดตำแหน่งตัวหลัก คอยบัญชาเกมรุกให้กับทีม ทว่าเกิดการเปลี่ยนแปลงตำแหน่งกุนซือใหญ่ที่เปลี่ยนมือกันถึง สาม คน บวกกับผลงานโดยรวมของทีมในเวลานั้นไม่สู้ดี มิกูจึงเหมือนแพ้รับบาปที่ต้องถูก drop จากตัวจริง โดยในเวลานั้นนะครับโค้ชเลือกใช้งานฮิเดโตชินากาตะดาวเตะชาวญี่ปุ่นมากกว่า ในปี สองพันสอง โยฮันมิกูย้ายทีมอีกครั้งหนึ่ง โดยข้ามไปยังบุนเดสลีกาเยอรมัน กับต้นสังกัดใหม่อย่างเวเดอร์เบเมน ซึ่งที่รังนกนางนวลนี้เองครับทำให้โยฮันมิกูพังงาดขึ้นมาเป็นที่จดจำของแฟนบอลอย่างยิ่งใหญ่ ช่วงนั้นเขาอายุ ยี่สิบเก้า ปี และเข้ามารับบทบาทจอมทัพหมายเลขสิบให้กับทีม เป็นแกนกลางสำคัญของทีม ที่คุมทีมโดยโทมัสชาร์ปเคียงข้างกับดาวเตะเพื่อนร่วมทีมอย่างไอตัน ดาวยิงชาวแซมบ้าร่างอวบ และอีวานคาสนิตคู่กองหน้าที่ระเบิดฟอร์มยิงประตูเป็นว่าเล่น อันเนื่องมาจากการบัญชาเกมที่ยอดเยี่ยมของมิกูนั่นเอง โดยโยฮันมิกูนั้นนะครับช่วยพาทีมนกนางนวลคว้าดับเบิลแชมป์ทั้งบุนเดสลีกาและ เด เอฟ เบ โพคาลในฤดูกาล สองพันสาม สองพันสี่ โดยตลอด สี่ ฤดูกาลในถิ่นเวเซอร์สเตเดียม โยฮันมิกูลงเล่นไป หนึ่งร้อยหกสิบเก้า เกม ยิงไป สี่สิบเก้า ประตู กับอีก ห้าสิบเจ็ด แอสซิสต์ ก่อนจะย้ายกลับมาเล่นที่บอกโดในปี สองพันหก และแขวนสตั๊ดไปในปี สองพันแปด แต่แม้จะมีความสามารถในการเล่นที่ยอดเยี่ยมแค่ไหนทว่าการเกิดมาในยุคที่ฝรั่งเศสนั้นนะครับ มีจอมทัพระดับตำนานอย่างซินดินซีดาน ก็ทำให้โอกาสในการลงเล่นให้กับทีมชาติของโยฮันมิกูนั้นน้อยมากครับ ตลอดเวลาที่เขาค้าแข้ง เขาติดทีมชาติไปเพียง สิบเจ็ด นัดเท่านั้น แม้จะได้ชื่อว่าเป็นแชมป์ยูโรปี สองพัน แต่ทว่าบทบาทของเขาก็ไม่ได้มากมายอะไรเลยครับ แต่ทว่าเขาก็ถือเป็นจอมยุทธที่มากความสามารถที่เกิดมาผิดยุคสมัยอย่างแท้จริงครับ คนที่ สอง มิเกล อาร์เตต้า ทีมชาติสเปน กุนซือปืนใหญ่อาร์เซนอลคนปัจจุบันนี้นะครับ ได้รับการยกย่องว่าเป็นมิดฟิลด์ห้องเครื่องที่มีฝีเท้าดีมากคนหนึ่งในยุคที่เขายังโลดแล่นอยู่ในสนาม โดยเขาเป็นผลผลิตที่เติบโตมาจากอะคาเดมี่ลามาเซียของสโมสรบาร์เซโลนาที่แม้จะไม่เคยสัมผัสในสนามในทีมชุดใหญ่ของบาร์เซโลนาเลยสักครั้งหนึ่ง แต่เขาก็ได้เรียนรู้เคล็ดวิชามาได้มาก จนสร้างชื่อให้ตัวเองเมื่อครั้งย้ายไปเล่นที่ฝรั่งเศสกับสโมสรปารีสแซงต์แชร์แมงแบบยืมตัวเมื่อปี สองพันหนึ่ง ก่อนที่เขาจะไปอยู่กับกลาสโกเรนเจอร์ในปี สองพันสอง และมีส่วนสำคัญในการพาเรนเจอร์คว้าดับเบิลแชมป์ได้สำเร็จในปีแรก แต่ภาพจำที่ชัดเจนก็คือการสวมเสื้อเอเวอร์ตันที่มิเกล อาร์เตต้านั้นนะครับก้าวขึ้นมาเป็นกำลังหลักของทีมทอฟฟี่ตั้งแต่ปีแรกที่ย้ายมา ก่อนเขาจะรับใช้เอเวอร์ตันอยู่นานถึง แปด ปีเต็ม และลงเล่นไปถึง สองร้อยเก้า นัด ยิงไป สามสิบห้า ประตู โดยมิเกล อาร์เตต้านั้นนะครับย้ายมาอยู่กับอาร์เซนอลในฤดูกาล สองพันสิบเอ็ด สองพันสิบสอง และยังคงโชว์ผลงานยอดเยี่ยมในมาตรฐาน พาไอ้ปืนใหญ่คว้าแชมป์เอฟเอคัพได้ สอง สมัยติดต่อกัน นั่นก็คือในปี สองพันสิบสี่ และในปี สองพันสิบห้า เขาได้รับความไว้วางใจให้สวมปลอกแขนกัปตันทีมให้กับทีมของอาร์เซนเวนเกอร์ก่อนที่เขาจะตัดสินใจแขวนสตั๊ดหลังจะจบฤดูกาล สองพันสิบห้า สองพันสิบหก โดยจริงๆแล้วนะครับพรสวรรค์ของมิเกล อาร์เตต้าถือว่าเป็นระดับตัวท็อปของวงการคนหนึ่งทว่าตลอดชีวิตของเขานั้นนะครับกลับไม่เคยถูกเรียกตัวติดทีมชาติสเปนชุดใหญ่เลยสักครั้งเดียวทั้งๆที่ตอนก้าวขึ้นมาใหม่ๆตัวเขาก็ถูกเรียกติดทีมรุ่นอายุ สิบหก สิบเจ็ด สิบแปด และ ยี่สิบเอ็ด ปีมาโดยตลอดทว่ามองไปยังขุมกำลังในแดนกลางของทีมชาติสเปนในยุคเดียวกันกับในรุ่นของมิเกล อาร์เตต้านะครับมันก็ไม่น่าแปลกใจอะไรที่เขาไม่ถูกเรียกตัวติดทีมเพราะกระทิงดุในยุคนั้นมีมิดฟิลด์ระดับพรสวรรค์สูงขวางหน้าอยู่เต็มไปหมดเลยครับจึงถือเป็นอีกหนึ่งนักเตะฝีเท้าชั้นเลิศอีกคนหนึ่งที่เกิดมาผิดยุคผิดสมัยอย่างแท้จริงเลยแหละครับมาถึงคนที่สามครับคาร์โล คูดิชินีทีมชาติอิตาลีย้อนไปในยุค เก้าสิบ จนถึงทศวรรษที่ สองพัน วงการฟุตบอลอิตาลีถือว่าไม่เคยขาดแคลนผู้รักษาประตูฝีมือดีเลยและหนึ่งในจำนวนนั้นนะครับก็ย่อมต้องนับรวมคาร์โล คูดิชินีเข้าไปด้วยคูดิชินีเกิดในเมืองมิลานเมื่อปี หนึ่งเก้าเจ็ดสาม และเริ่มต้นชีวิตการเป็นนักฟุตบอลกับสโมสรเอซีมิลานตั้งแต่ในปี หนึ่งเก้าเก้าสอง จนถึงปี หนึ่งเก้าเก้าห้า แต่ในตอนนั้นนะครับเขาไม่อาจสอดแทรกตัวขึ้นสู่ทีมชุดใหญ่ได้โดยเขามักจะถูกปล่อยให้กับทีมอื่นยืมตัวมากกว่าโดยตลอดเวลาที่เขาทำมาหากินในอิตาลีเขาได้ลงเฝ้าเสาแทบจะไม่ถึง ห้าสิบ เกมจนกระทั่งในปี สองพัน ที่สโมสรเชลซีได้มาคว้าตัวคูดิชินีไปร่วมทีมโดยในตอนนั้นนะครับสิงห์บลูต้องการตัวเข้ามาทดแทนนายด่านคนเก่าอย่างเอ็ดเดอร์ฮุยที่อยู่ในช่วงวัยโรยลาและคาร์โลคูดิชินีที่กำลังอยู่ในวัยประมาณ ยี่สิบแปด ปีแม้จะต้องนั่งรอคอยโอกาสในช่วงแรกๆแต่ทว่าเมื่อเขาได้รับโอกาสในปี สองพันหนึ่ง สองพันสอง เขาก็สร้างผลงานอย่างเหนียวแน่นจนยึดมือหนึ่งในถิ่นเดอะบริดจ์มาครองได้อย่างเต็มตัวจนถูกโหวตให้เป็นแข้งยอดเยี่ยมของสโมสรประจำฤดูกาลนั้นไปครองจนกระทั่งการมาถึงของโจเซ่ มูรินโญ่ที่นำเอาปีเตอร์เช็คมายืนหนึ่งแทนในฤดูกาล สองพันสี่ สองพันห้า ทำให้คูดิชินี่นั้นนะครับเสียตำแหน่งมือหนึ่งแถมยังพลาดได้เหรียญแชมเปี้ยนลีกอย่างน่าเสียดายเพราะลงเล่นไปเพียงสามนัดเท่านั้นตลอดเวลาที่เขารับใช้เชลซีเขาลงสนามไปทั้งสิ้น สองร้อยสิบหก เกมแม้จะเสียประตูไปถึง หนึ่งร้อยแปดสิบสี่ ลูกทว่าเขาก็มีผลงานเก็บคลีนชีทได้มากถึง หนึ่งร้อยหนึ่ง ครั้งด้วยกันคูดิชินี่แขวนถุงมือไปในปี สองพันสิบ สิบสี่ กับสโมสร แอล เอ Galaxy และปัจจุบันในวัย สี่สิบหก ปี เขาเป็นหนึ่งในทีมงานเบื้องหลังของแฟรงค์แลมพาร์ดกุนซือใหญ่ของเชลซีในปัจจุบัน แม้อาจจะดู low profile แต่ในด้านการเฝ้าเสานั้นนะครับคูดิชินี่ได้รับการยกย่องเป็นอย่างมาก ในเรื่องการยืนตำแหน่ง และความเหนียวจากการมีปฏิกิริยาที่ยอดเยี่ยม มีการสั่งการในกรอบเขตโทษที่เฉียบขาด ซึ่งหากไม่เป็นเพราะการมาของปีเตอร์เช็ค เขาก็คงได้เฝ้าเสาให้กับสิงห์บลูไปอีกนาน ส่วนในทีมชาติอิตาลีนั้นนะครับไม่ต้องพูดถึง เพราะการจะสอดแทรกแข่งกับเจียนลุจิบุฟฟอนเป็นเรื่องยากซะยิ่งกว่าขอร้องให้นักการเมืองไม่โกงกิน แถมอิตาลีในยุคนั้นนะครับ นอกจากบุฟฟอนที่ยืนหนึ่งแล้ว ยังมีฟรานเชสโกตอโด คริสเตียนอเบติ อันเจโลเปลูซี่ ที่ยืนขวางอยู่อีกหลายด่าน จึงทำให้คูดิชินี่ไม่เคยติดทีมชาติสักครั้งหนึ่ง ทั้งที่มีฝีไม้ลายมือไม่ได้ด้อยไปกว่าใครเลย คนที่ สี่ จิมมี่ฟลอยด์ฮัสเซลแบงค์ทีมชาติฮอลแลนด์สำหรับจิมมี่ฟลอยด์ฮัสเซลแบงค์นะครับก็ไม่ต่างอะไรกับกรณีของคาร์โลคูดิชินีเพราะแม้จะมีทักษะการถล่มประตูที่เรียกได้ว่าเข้าขั้นเทพทว่าการต้องมาอยู่ในยุคที่ทีมชาติฮอลแลนด์นั้นนะครับมีตัวเลือกในแดนหน้าเต็มไปหมดทำให้เส้นทางในทีมชาติของจิมมี่นั้นมีไม่มากนักครับจิมมี่ฟลอยด์ฮัสเซลแบงค์นั้นนะครับโด่งดังเป็นอย่างมาก สมัยที่ย้ายมาลาดตะข่ายในถิ่นเอลแลนด์โรดกับสโมสรลีดยูไนเต็ดโดยเขายิงประตูให้กับยุงทองมากถึง สี่สิบสอง ประตู ในช่วง สอง ฤดูกาลตั้งแต่ในปี หนึ่งเก้าเก้าเจ็ด ถึงปี หนึ่งเก้าเก้าเก้า จากนั้นนะครับเขาก็ได้มีโอกาสไปเล่นกับสเปนที่แอตเลติโกมาดริดโดยแม้จะไม่สามารถช่วยให้ทีมรอดตกชั้นทว่าผลงานของจิมมี่ในตอนนั้นนะครับร้อนแรงจนจบรองดาวซัลโวของลีกลาลิก้าในฤดูกาล หนึ่งเก้าเก้าเก้า ถึงปี สองพัน โดยเขายิงไป ยี่สิบสี่ ประตูในเกมลีกและ สามสิบสาม ประตูรวมทุกรายการ จากนั้นนะครับเขาจึงย้ายกลับมาอังกฤษอีกครั้งหนึ่งกับสโมสรเชลซีในช่วงปี สองพัน จนถึงปี สองพันสี่ โดยเขาถล่มประตูแตะเลขสองหลักให้กับทีมมาโดยตลอด ซึ่งแม้แต่ฤดูกาลที่เขายิงน้อยที่สุด เขาก็ยังซัดไปถึง สิบเจ็ด ประตู โดยบ่งบอกชัดเจนว่าเขาเป็นกองหน้าที่มีฝีเท้าฉมังมากคนหนึ่งของวงการ แต่ทว่าในนามสีเสื้อทีมชาติฮอลแลนด์นั้นนะครับจิมมี่ฟลอยด์ฮัสเซลแบงค์ติดทีมไปเพียง ยี่สิบสาม นัดเท่านั้น ด้วยเหตุผลที่ชัดเจนที่สุด นั่นก็คือกองหน้าของอัศวินสีส้มในยุคนั้นล้วนเต็มไปด้วยดาวยิงระดับพระกาฬที่ยืนขวางหน้าเขาอยู่ ไม่ว่าจะเป็นพาทริกไคเวิร์ต ปีแอร์ฟานฮอยดอง เดนิสเบิร์กแคมป์ รอยมาคาย และรุดฟานิเตอร์ลอย ถ้ามองฝีเท้าและความสามารถของจิมมี่ฟลอยด์ฮัสเซลแบงค์ในการถล่มประตู เขาต้องติดทีมชาติไม่ต่ำกว่าร้อยนัด แต่เมื่อดันมาเกิดผิดยุคในที่วงการลูกหนังฮอลแลนด์นั้นมีแต่ยอดดาวยิงเช่นนี้ มันก็เลยทำให้จิมมี่ฟลอยด์ฮัสเซลแบงค์นั้นนะครับได้รับการสวมเสื้อสีส้มน้อยกว่าควรที่จะเป็น แต่ถึงแม้เขาจะติดธงไปแค่ ยี่สิบสาม เกม เขาก็ยังยิงไปถึง เก้า ประตูด้วยกันนะครับ มาถึงอันดับที่ ห้า สเตฟานโน ฟิโอเร ทีมชาติอิตาลี คนสุดท้ายที่จะกล่าวถึงนะครับ หากใครเป็นแฟนบอลที่ทันได้ดูฟุตบอลยูโรปี สองพัน น่าจะจดจำได้ดีกับจอมทัพที่คอยปั้นเกมอยู่หลังฟรานเชสโก ตติ ให้กับทีมชาติอิตาลี นั่นคือสเตฟานโน ฟิโอเร อดีตมิดฟิลด์ตัวสร้างสรรค์เกมที่แจ้งเกิดในทัวร์นาเมนต์ดังกล่าว เหตุผลก็เพราะว่าในเวลานั้นดิโนซอฟกุนซือทีมชาติอิตาลีเลือกดันตอตติให้ขึ้นไปยืนสูงคู่กองหน้ากับฟิลิปโปอินซากิโดยให้สเตฟานโน ฟิโอเล่นั้นคอยทำเกม โดยฟิโอเล่นั้นนะครับลงเล่นตัวจริงในยูโรปี สองพัน ทั้งสิ้น ห้า เกม จากทั้งหมด หก เกม รวมถึงเกมนัดชิงที่พ่ายกับฝรั่งเศส ซึ่งแม้จะทำได้เพียงแค่รองแชมป์แต่สเตฟานโน ฟิโอเล่ได้รับการพูดถึงอย่างมากว่ามีฝีเท้าที่ยอดเยี่ยมที่จะยึดตำแหน่งตัวทำเกมของทีมชาติไปได้ด้วยสไตล์การเล่นที่ทำงานอย่างหนัก สามารถเล่นได้ทั้งซ้ายทั้งขวาในแนวมิดฟิลด์รวมถึงตำแหน่งที่ถนัดคือการยืนหลังกองหน้าคอยปั้นเกม เขามีเทคนิคที่แพรวๆมีทักษะในการเล่นบอลที่ยอดเยี่ยม รวมถึงการผ่านบอลที่ดี สามารถสร้างโอกาสให้กับเพื่อนได้ทว่าหลังจบยูโรปี สองพัน ทีมชาติอิตาลีนั้นนะครับหันมาใช้แผนการเล่นที่ถอยเอาฟรานเชสโก ตติลงมายืนต่ำเป็นตัวทำเกม และเป็นสาเหตุที่ทำให้สเตฟานโน ฟิโอเร่ เริ่มไม่ได้รับโอกาสในการลงสนามมากนัก ท้ายที่สุดนะครับเขาก็มีสถิติในการติดทีมชาติไปเพียง สามสิบแปด เกมเท่านั้น ซึ่งแน่นอนว่าถ้าในยุคสมัยนั้นไม่มีฟรานเชสโก ตอตติ ชื่อของสเตฟานโน ฟิโอเรน่าจะได้รับการจดจำและมีโอกาสในการลงสนามในทัวร์นาเมนต์สำคัญหลังยูโรปี สองพัน มากกว่าที่จะเป็นครับ และทั้งหมด ห้า คนที่กล่าวมานั้นนะครับ คือบรรดานักเตะตัวเทพลูกหนัง ที่เคยวาดลีลาในสนามได้อย่างยอดเยี่ยมในยุคสมัยหนึ่งทว่าเขาอาภัพอย่างมากกับโอกาสในการติดทีมชาติ อันสืบเนื่องมาจากมีผู้เล่นฝีเท้าดีกว่า ยืนขวางหน้าอยู่ในตำแหน่งเดียวกัน ซึ่งที่จริงแล้วนะครับ ในกรณีของบางคนฝีเท้าก็ไม่ได้ด้อยกว่าใครด้วยซ้ำหากแต่นี่แหละครับ ที่เขาได้ว่าไว้ว่าแข่งเรือแข่งพายแข่งกันได้ แต่แข่งบุญวาสนานั้นนะครับ มันแข่งกันไม่ได้จริง ๆ และท่านผู้ชมเลยครับ คิดว่าตัวเทพฟุตบอลคนไหนที่มีฝีเท้าชั้นเลิศ แต่ว่าอาภัพเหลือเกิน ในความคิดของคุณครับ ลองคอมเมนต์กันเข้ามาครับ ขอขอบคุณที่รับชมคลิปของเราจนจบ และอย่าลืมนะครับ หากคุณรู้สึกว่าฟุตบอลมันเป็นมากกว่าฟุตบอลเมื่อไหร่ เราคือเพื่อนกันครับ วันนี้ผมต้นตัวเทพฟุตบอลต้องขอลาไปก่อน ไว้พบกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีครับ
คุณสามารถสนับสนุนตัวเทพฟุตบอลได้ง่ายๆครับ ใน Facebook กดไลค์กดแชร์คลิป ส่วนใน YouTube กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือน เพื่อที่คุณจะได้ไม่พลาดคลิปต่อไปของตัวเทพฟุตบอลครับ ขอบคุณครับ